เคครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox map Pixel Blade Pixel Blade ครับผม Pixel Blade ก็พวกเราเล่นกันมาก่อนแล้วก็จะมาเล่นให้ดูว่ามันเล่นยังไง ก็คือจริงๆ อันดับแรกถ้าเข้ามาเนี่ย มันจะให้ทุกคนไปเล่น tutorial ก่อน แต่ผมก็ลืมไปแล้วว่าผมไม่ได้ไม่ได้เก็บไว้ ไม่ได้เก็บ footage ไว้ว่าว่าว่ามันเป็นยังไง แล้วทีนี้ก็เล่นกับพัตเตอร์ครับ เดี๋ยวจะแปะชื่อช่องไว้ ก็ตอนนี้ก็เข้ามาในตี้กันแล้ว เดี๋ยววิธีการเล่นหรือว่าการเข้ามาเล่นตั้งแต่เริ่มทุกคนต้องลองไปเล่นดูนะครับว่าผมลืมหมดแล้ว แต่นี่เราจะมาเล่นดูให้ด้วยกัน ให้ให้ดูด้วยกัน โอเค
แค่ฝันว่าเธอจากไป ก็ร้ายแรงเกินกว่าหัวใจคนจะทนรักไว้ ฉันจะไม่ยอมปล่อยมือเธอแม้ว่าต้องเจอสิ่งใดใด ตราบที่ฉันยังคงหายใจ ต่อให้เป็นกฎเกณฑ์ของฟ้า ต่อให้นี้คือโชคชะตาเธอขีดเขียนให้มันเปลี่ยนไป เพียงเธอกอดฉันไว้ คือไม่ต้องกลัวสิ่งใด เธอยืนทุกทางกีดขวางเส้นทางนั้น ทางที่มันจะทำให้เธอและฉันต้องห่างไกล ชีวิตที่มีไม่คิดเสียดาย เธอยังไงไม่ยอมเสียเธอ ท้องทะเล วอนให้ลมและดาว เป็นพลังให้ฉันก้าวผ่านไป สิ่งสุดท้ายที่มี เป็นดังลมหายใจ ปล่อยให้ฟ้าพาไปไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมีเลิกลา มันเป็นไปตามกาลเวลา มีพบมีพลาดมีจากไป คงต้องยอมทำได้ คงต้องยอมเสียใจ จะยื้อทุกทางกีดขวางเส้นทางนั้น ทางที่มันจะทำให้เธอและฉันต้องห่างไกล ชีวิตที่มีไม่คิดเสียดาย เธอยังไงไม่ยอมเสียเธอ อย่าพบชะตานั้น ปล่อยมันให้เป็นไป ชีวิตที่มีไม่คิดเสียดาย เธอยังไงไม่ยอมเสียเธอ
โอเค จบแล้ว ก็เดี๋ยวไปเจอกัน อี พี หน้านะครับ